Story Telling นะคะ Story Telling มันคืออะไร Story คืออะไรนะคะ Story เนี่ยคือในวงการทางด้านการตลาดนะคะเขาเอาไว้เรียกว่าเปิดสมองของลูกค้า <laughs> เปิดสมองของลูกค้าอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคะเปิดสมองของลูกค้าจริงเพราะว่า คือสมองของพวกเราแต่ละคนหรือว่าข้อสรุปอยู่ในหัวบางอย่างข้อสรุปเกี่ยวกับคนลักษณะนี้มันจะต้องเป็นนิสัยแบบนี้แน่เลยสินค้าแบบนี้แพคเกจจิ้งแบบนี้มันจะต้อง ราคาอย่างนี้มันต้อง อะไรเงี้ยนะคะ IR ของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นทางด้านการตลาดนะคะเขาก็จะใช้ Story ทางโค้ชนะคะเราก็ใช้ Story เหมือนกันค่ะนี่เป็นเหตุที่มาว่าทำไมพี่น้อยนะคะผู้เพิ่งมาเริ่มเรียนการตลาดเนี่ยรู้เรื่อง Story กับเขาด้วยนะเพราะว่าคือเราเป็นโค้ชเราจะต้องฝึกฝนในการเล่าเรื่อง เราเรียกว่า metaphor นะคะนิทานต่างๆหรือเรื่องสถานการณ์ของ จอห์นของแมรี่ของใครต่อใครนะคะเพื่อที่จะมาเปิดโลกทัศน์นะคะลูกค้าโอเคทีนี้ formula นะ formula ที่วันนี้ที่โค้ชพี่น้อยเอามาฝากในการเขียน storytelling หรือว่าในการพูดเวลาเราพูดไลฟ์หรือว่า พูดสื่อสารกับลูกค้าเวลาอธิบายตัวสินค้าก็แล้วแต่เนี่ยนะคะสูตรของมันก็คือเนี่ยค่ะ star นะคะสูตร star มาดูนะคะ star เนี่ยเต็มๆมันคืออะไรบ้างนะคะ S คือ situation ค่ะ situation หรือสถานการณ์ถ้าเป็นทางด้านการค้าของเรานี่ก็เป็นสถานการณ์ปัญหาของลูกค้านั่นเอง หน้าเริ่มแบบว่ามีรอยสัตว์ปีกบางอย่างขึ้นมา <laughs> มีฝ้ามีอะไรก็แล้วแต่นะคะผิวพรรณเริ่มแบบหมองคล้ำสถานการณ์ของลูกค้าคืออะไรนะคะ ตัว T เนี่ยก็คือ task ค่ะมันย่อมาจาก task หรือว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการที่จะพาตัวเองออกจากสถานการณ์นั้นนะคะ A นะคะตัวถัดมา A นี่คืออะไรคะ A นี่คือ activity activity นี่คือสิ่งที่เขาต้องลงมือทำค่ะ สินค้าของเราเนี่ย activity หรือกิจกรรมที่มันจะไปทำกับผิวหน้าไปทำกับ ปัญหาในชีวิตของเขาเพื่อให้เขามีความพึงพอใจเนี่ยนะคะคืออะไรนั่นเองนะคะตัวสุดท้ายนะคะ result ค่ะ R คือ result หรือผลลัพธ์หลังจากที่เขาซื้อสินค้าเราแล้วนั่นเองนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาทีนี้คืออันนี้คือเป็นการโฆษณาสินค้าโดยตรงแต่ว่าคือ story เวลาเราเล่าเรื่องเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะเล่าเรื่องของ testimony หรือว่าคนที่มีประสบการณ์ในการใช้สินค้าเราแล้วก็ได้ว่าคุณคนนี้เขาเกิดปัญหานี้ใช่ไหมคะสิ่งที่เขาต้องการก็คืออยากจะให้เกิดอย่างนี้นี้ขึ้นแล้วเขาก็มาทำอย่างนี้อย่างนี้โดยมีสินค้าของเราช่วย อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วผลลัพธ์ก็คืออย่างนี้อย่างนี้เนี่ยนะคะ ทีนี้คือมาดูตัวอย่างเต็มๆก็แล้วกันเรื่องโค้ชพี่น้อยนะคะเพราะว่าคือตอน เรียนโค้ชเนี่ยคือสูตรสตาร์นะคะคือที่เอาไปใช้เล่าเรื่องเนี่ยนะคะก็คือเป็นอย่างนี้ค่ะ คือในการที่จะมาเป็นโค้ชเนี่ยทำไมมันมีที่มาที่ไปยังไงนะคะก็คือ โค้ชพี่น้อยนะคะคือถึงแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยประมาณเกือบ8ปีที่แล้วค่ะคุณแม่จะอายุ84แล้วแต่วันนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนวันปกติธรรมดาเลยเช้าก็ไปเจอเขานะคะตอนสายก็ไปทำงานพอบ่ายๆตอน4โมงค่ะพยาบาลโทรมาบอกว่าคุณแม่ หยุดหายใจแล้วเป็นเพราะสำลักข้าวค่ะนั่นแหละค่ะเป็นที่มาว่าโค้ชพี่น้อยเนี่ยช็อกมากเศร้ามากนะ คือไปไม่เป็นเลยค่ะเพราะว่า คือมาพบทีหลังนะคะว่าคือพลังงานชีวิตทั้งหมดที่โค้ชพี่น้อยมีเนี่ย คือมันคือคุณแม่ ทุกอย่างในการทำงานในการทุ่มเทหาเงินมาเนี่ยมันคือเขาค่ะเพราะว่าคือเราให้ความหมายของการมีชีวิตอยู่ตอนนั้นเนี่ยว่าเราจะต้องเป็นลูกกตัญญูอาหารอะไรดีๆอร่อยอร่อยที่ไหนนะคะเสื้อผ้าไหมตรงไหนช่างคนไหน ตัดเย็บประณีตแพงไม่ว่านะคะขอให้ได้ดูแลเขาพอเขาไม่อยู่แล้วเนี่ย ไปไม่เป็นค่ะไปไม่เป็น ถามตัวเองทุกวันค่ะตอนนั้นฉันจะอยู่ต่อได้ยังไงคะเคยเห็นการ์ตูนไหมคะเวลาที่มันไม่มีเรี่ยวแรงเนี่ยการ์ตูนดิสนีย์เนี่ยนะคะไหลจากนั่งๆอยู่เนี่ยมันไหลลงไปแนบกับเก้าอี้แล้วก็ไปที่พื้นแบบนั้นเลยค่ะก็ถามตัวเองอยู่ทุกวันว่าฉันจะออกจากสถานการณ์นี้ได้ไง พอเราอยากจะออกจากสถานการณ์เนี้ยค่ะเราก็เลยได้ยินชื่อโค้ชวาสนะคะตอนนั้นเนี่ยเราก็รู้ NLP ใช่ไหมคะเราก็แบบศึกษาอ่านหนังสือแล้วมันก็ความสุขมาเสร็จแล้วเราพอได้ยินชื่ออาจารย์เราก็ไปโรงเรียนเสร็จเนี่ยมันก็เกิดผลลัพธ์ในตัวเองเกิดความสุขได้มีความสุขนี่แหละค่ะ เฮ้ยมันจะวิเศษแค่ไหนถ้าโค้ชพี่น้อยเนี่ยสามารถไปโค้ชคนอื่นแล้วให้คนอื่นมีความสุขในชีวิตเหมือนกับโค้ชพี่น้อยได้โอเค ทีนี้ก็มาใช้กับเรื่องสินค้าของท่านค่ะ